ไปดูกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยากันบ้างนะครับก็มีการมอบเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองส่งมอบมหาไถ่ต่อยอดฝีมือถวายเป็นพระราชกุศลแด่รัชกาลที่เก้า ที่สวนอาหารเรือนไทยถนนพัทยาสายสองกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยานำโดยคุณนวรัตน์ค้าขายประธานกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าเนื่องในเดือนแห่งวันสวรรคต กิจกรรมครั้งนี้นะครับกลุ่มพัฒนาสตรีได้นำเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นทีวีพัดลมหม้อหุงข้าวและก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลายรายการนะครับมอบให้แก่ศูนย์มหาไถ่พัทยาเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนให้เด็กและเยาวชนได้ฝึกทักษะซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับก่อนที่จะนำไปจำหน่ายแล้วก็สร้างรายได้กลับเข้ามาสู่มูลนิธิ ซึ่งก็เป็นการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาทักษะที่เป็นประโยชน์ต่ออนาคตของเยาวชน โครงการนี้สะท้อนถึงน้ำใจอันงดงามของชุมชนครับที่ได้ร่วมกันทำความดีเพื่อสังคมพร้อมทั้งน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างลึกซึ้ง เป็นกิจกรรมที่เปี่ยมไปด้วยความซาบซึ้งทั้งจากผู้ให้และผู้รับเองอย่างแท้จริงครับ